มักเราบ่ เขาห้องอ่างเด้อ เขาเขาเข้าบ้านของอ่างอ่างใช่อ่างคือแล้วจอย เข้าบ้านของ
หืม
เขามาอยู่อ่างเขาเขาห้องอ่างแล้ว
เอ้าก็เอิ้น
เออเอิ้นผู้หญิง
นั่นแหละเนาะ
อืมเขาจะมามักเขาเขาเบ้าปะ
เออ
เขาไปเขาเจ้าเจอ
พี่น้องกันเยอะเลยกัน
อืมพี่น้องกัน เขาห้องอ่างอ่างอ่างคือ คืออ่างกับมอง เขาบ่เอา ไม่เอื้อตายให้เอาไอ้เคยบริวารเห็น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 
คือบักแน่เลย
เออถึงไง
เถียงกันเลยแล้วบ่ได้ว่าได้บ่
เสียงป่าทางป่าเสียงน้องเขา
เพิ่นก็ว่าไปแล้วเนาะมึงเป็นต้นล้านบ่ว่าแล้วเนาะเย้ยว่า
อ๋อเขามีลูกเขาเขามีลูก
โอ้บ่
อืมเขามีลูก น้องก็จะคุย
อืม
เขาง่ายน้องเขาให้ เขาคนนี้เขา
อืม
ป้าพอป้าเขาคนทางเขาลูกเคยเพิ่น
พอแล้ว ผมละ
คนก็มาให้คอยเอา ต้องเอาแท้ตัว แล้วดีแท้ดีนะป้าเจ้า เขาบอก เอาอันพ่อเขาเขาก็ว่าพ่อคือเรายังมักจะเอาเราด้วย
ที่บอกใครบอก
เขาหัวเท่าเท่า
อืม
เขาว่าเอาแต่จอยเขาเอาบ่ลงเขาคิดว่าเขาคิดว่าในใจเขาเอานอนก็มาหลับ
นี่พี่อายตัวเองเนาะ
เออ บ่มันบ่ดีนะถ้าลิ้นเช้าตลอดเอามามาเขามามา
เออ
เออ
บอกแล้วผู้ผู้ใหญ่ผู้เยอะให้เอากับสร้างเยอะเนาะ
พูด เขาจะว่า
อุ้ยใจเขาเป็นคนอย่างนั้นนะ
เอาได้ว่า เพิ่นมาเอาเท่าได้แม่บ่จอยเพิ่นจะว่าข่อย
อืม
เฮ้ยบ่ว่า มาอยู่เมืองไทยข่อยอันมาอยู่นำโพยมันเพิ่นยังเว้าเหนื่อยใช่ข่อยบ่ ข่อยก็ใจเพิ่นคืนนั่นติ แล้วป้าที่แม่น่ะมาเอาที่เมืองไทยอีก
โอ้
ไปใช้เอานานเขาอยู่เป็นบ้าที่เอาไปให้ยังคนในนั้น
อืม
เขาเอาใจบ่ได้ เพิ่นมาเว้าใช่ข่อย
บัวแล้วพี่น้องเนี่ยที่พี่น้องกับบุคคลที่เยอะใช่หรอก
บ่บ้านข่อย
เขาเป็นคนอย่างนั้นบอกเขา
บ่บ้านข่อยก็เจ้าคันว่าเอื้อยตายให้น้องสาวเอา
เออ
อืมเขาเอาแล้วเอาแล้วถูกใครว่ามันดีเขาก็เอาอืม
โอ้ คนมันดีเออ
อืมเขาให้เอาซอย เขามานี่ไปใช้
อืม ดีกับบัวาขั้นมีมูลมีมั่งอย่างว่าเนาะเอาอย่างเสียมูล
นี่นะ เขามีนะมูลมั่งเขาเจ้า
อืม
เขามา ข่อยบ่เอานะข่อยข่อยบอกแล้วว่าข่อยบ่เอา ไม่ได้มาว่าเอาเอาว่าโอ้ เธอจะได้จะเอา เอาเขามาเอาอย่านอนบาป เขาจะให้ที่เป็นเขาเลยอยากตายเขาว่าเขาเขาคิดว่ากันมาเขาให้เขามาเอาวันว่าจ้าโดนมาเขาจะควมมาเมืองไทย
สิปบเลย
เขาจะพวกนี้
อืม
เขาจะมาหา หมู่เขาอยู่เมืองไทยอยู่อันบ้านกระชะเด้
อืม
อืม ดื่มเขาเจ้าเด้
หมอลำบ้านกะสะ
อืม คล้ายๆโจทย์นี่แหละ
บ้าน บ้านเปื่อยขาวบ้าน
เขาว่าขั้นมึงไปเขาก็เอาเขาเอาขั้นเขาดีเขาก็เอาอ่ะโวยเขาบอกเขาไปซื้อ เขาคิดว่านะขั้นว่าจำนวนบาน ผู้ผู้ผู้ชะผู้เฒ่าเขาให้เอาอะนะ
อืม
เขาบ่อยากได้เนาะบ่เอาเลยเฮา
อืม ขั้นว่าเขาสิเอานะเราบ่ได้ เขาขอโทษบ่ให้มานอนน้ำเขาทีนี้ไปโลด เขาสิโตที่ลงคลองลงยังไปกันนะของสวนของเขามีเด้
ไปเมืองไทยโลดบ่
ของเขามีเขาก็ไปหาเขาควมไปหาเขาเหรอ เขาว่าเขาว่าขั้นไปได้ไปเอาไปไปก็เอาค่ะมันดีบ่ดีก็ให้ดูน้ำนั่นนะ ลงมากรุงเทพบางที่ว่าแต่เขาหัวแก่แค่ เขาก็เขาก็ว่าจะเป็นมาจ้างมาจ้างก็ยากนะเขาก็ได้ไปมาจ้างไป
คนเมืองลาวเฮาเนาะคันไปแล้วก็ไปเรื่อย
เขาลงมาไอ้หักเขาดูวันที่มาลาดนะ ไอ้เขาว่าขึ้นมาไปหาไอ้หักไอ้หักมึงยังมักมึงมักเขาเขาเขาก็เอา
ๆไปไปบ่มัก
อืมเขาก็มาเขาเที่ยวเขาเที่ยวติดต่ออยู่นะก็เด็ก
อืมอืมอืม อืมอืม
มาท่านเอาเมียติดต่อเขา
โลดมันเป็นบ่อาจจะใส่กันตู้นะ
น้องยอจอมมัน
เอา เออ
โอ้เจ้าโจ เขาไปลงไปหาอาหารอาหารมึงกับมังมึงว่ะเขายากเขา เขาถือลงไปอยู่กรุงเทพเลยลงไปใจลงไปหาผู้บ่าวหนังมวยหัวกันจ้า ก็จะว่าปะโลเขา
อืม
ผู้บ่าวหนังมวยเขาไปตีมวยเขาตายไปเนี่ยเขาเอาใครในมวยขาหัวเขาจ้ากยาแล้วตายกันหาไม่อยู่ หัวเดี๋ยวเขาเขาหัวควรเขาอีนี่มันลวงแล้วอ่ะ
มันคือเก่งแท้เลย มันคือบ่เก่ง
เอามาลวงนั้นเนาะก็เอาบไดว่านะน้องห้าบ่จะเอาเขาเอาเป็นได้ก็บ่เอา
อันนั้นเออจอมมันติดแล้วเออมันรอห้องไว้
เขาคือว่าเขาจากทางเขาก็แห้งนะคันถึงเท้าเขาให้เขาเอานะ เขาถือบ่ บ่อยู่นะมันเขาจะไปแต่มือนั่น คิดว่านะ ที่ไปหาเขาอยู่คลองให้เขา
จักจักยอดใส่
พายเรือขว
เจ็ดเก้า
เออเก้าวะ พักควันยังไงเนี่ย
คนตุตุคือ
พักควันนั่งนั่นเนี่ยเก้า
บางคนที่ไป
คนตุตุอุปุบ่คืออันนั้น
บางคนผูกแขนกับเก้าอันนี้ก็
บอกเออ
อันใส่ต้นนั้นคอยยังใส่กับเจ็ดคอยเจ็ดกับเก้า
คนตุตุแบบน้อยๆคือพอไอ้หอมนี่ล่ะ
อืม เจ็ดเก้า
คนเตี้ยๆคือพอไอ้หอมนี่ล่ะเขาก็เตี้ยไปมันก็ขึ้นได้
เออแล้วคันจะบอกที่เคยเคยเขาหาบอกให้ผู้เตี้ยกับเตี้ยไปเลยเนาะตู้มาเลยกับเตี้ยเออผู้เขาย่อยใส่ก้อนกับเตี้ยเออ
อืม อืมเตี้ย
อืมเจอคือพออีหอม
เตี้ยคือกระตูก่อน
อืม
มันห่างมันมีเก้าแหละเศรษฐีแห้งเอาแหละ
โอ้ยบ่ได้ว่า เจ้าที่เอาไปให้ยังอ่ะโอ้ขอว่าแล้วก็นอนบ่หลับนะ
ในคนเบอร์มักกันเนาะเออ ในคนบอนบ่
บ่ เอาขอโทษขอเอาไปบ่เอาไปได้ขอเอาไปได้ขอบ่แล้วขอเอาไปได้ เขาบอกลุงผมว่าไง ก็ให้แล้วเคยไปให้อยู่น้ำปลาน้ำดงบัดที่ตายไปเอาเอาไปผูกเอว
อืม
เอาไปผูกข้อตายไปผูกเอวทีนั้นมันจะตายแต่ไปผูกเอวมาหัวควนจนว่า ผู้นี้เฮียกับมีเอ้ย
เขาว่าว่าเขาว่าสิมึงก็พูดเนาะ
เพิ่นไปผูกข้อตายไปผูกเอว
อืม
ทีนั้นมันจะตาย ลูกชายว่า
ผูกคอก็ยังคอดูเออ
ลูกชายไปชมเบิ่งอืมอืม ไปชมเบิ่ง บัดไปพอหิวเข่ามากินเข่ามันแห้งแต่ว่า
ใช่
คนบ่ว่าเลยคอยไม่เท่าอันผู้คนคมเห็นเอาไปเอาผู้เอาผู้เอาลูกเคยพนันแหละ คนที่ตายมันไปผูกข้อตายอยู่หัวหน้าคน
แล้วบ่ผูกคอแล้วมันถูกแอวนะ
ไม่ได้ผูกทำไปหิวเข่าแล้วมากินเข่าแล้วไม่แห้งเลย
อืม
ไม่เศร้าสวัสดิผูกแขนตาย
เออเช่าจะไปผูกข้อตายครับ
อืม
อืม เกี่ยวหัวควันจนใส่ไปที่ขา ผู้นี้เฮียกับมี
อ่า
นะ
ให้ได้พื้นเบ้าแต่
เออคือ ลูกชายไปเงยไปผูกข้อตายไปไปผูกเอวให้มันจะตาย
อืม
ลูกชายเนี่ยไปร้อนเบิ้ง
โอ้เนาะอัน
ถือถือเชือกเลยนะหัวหน้าถือเชือกไปลูกชายเนี่ยไปร้อนเบิ้ง
อืม เออ
ลูกชายแท้เลยบ่
ไปร้อนเลย ก็ลูกชายละแท้นะเป็นตาหัวลูกชายนะไปเลย
อืม
ไปชมมึงแม่เออเข้าไปใจเขาก็นั่มเนี่ย
ไปสอบ
นำแม่ก็ลูกชายผู้เดียวน่ะเขาก็ไปนั่มแม่เขาเขาไปชมเบิ้งอย่างว่า
เออ
เราจะผูกข้อตายไปผูกเอวตัวเอง
เออ
มาเขาไปซ้อนพวกหัวจังหวะใจไปชั่ว
แล้วที่สิผูกคอจะไปผูกแขนผูกเอว
ชั่วอืม มันไปผูกไปผูกมาไปหิ้วเขา
อืม
มากินเขาก็ไม่แห้งเลย
เลยได้ความเว้าเนาะ
มันได้คมเมานะ ก็ชาหัวกันแช่แช่ ทั้งป่าทั้งลุงทั้ง อันนั้นหัวกันถั่วถั่วเต็มเพื่อนปูคอย ไปชมป่าคอย ชมป่าคอยคือนอนลูกเช้าแล้ว แล้วไปผูกข้อตายเนี่ย
เอออันนั้น
ไปไปไปผูกเอว
อันคันสิเว้าแล้วอันนั้นผูกเอวอัน อันเฮ็ดอีจอยมันโซ่นะ อัน ว่าเฮ็ดอีจอยจอยเฮามันโซ่น มันเอามาค้ามมาจากเมืองไทยอะนะ จะทงเท่าไรซาวหรือสัมหาสูงเท่าไร
เห็นไหม
เขาลอกในออกเบิดเลยมะขามหวาน
อืมเขาเอาหลอกเอาง่ายมันออกเลยคือแต่เทพนะ
อ๋อ จังว่าอีดุยลูกไผ่เพิ่นเพิ่นขายมันหักแกะบล็อกคืนว่านนี่เห็น เป็นตะอยากของมัน
มันเขา มันเขาบ้านบอก
อืม ยินมันว่าโอ้ยหวานแซ่บ
บอกขนาดมันข้ามสุ่มมันก็เอาในมันออกเอาไว้ใช้ คือให้เราให้เราหน่อยเอาปูปองปูเท่าก็เฮ็ดเทพเลย
โอ้
มันในวัดปีนึงอะเทพเหรอ
เห็น เห็นมันหย่ำอยู่บวบบวบ ว่าลูกไผ่ตู้ลูกไผ่ตู้นี่นะ
เทศนะมะขามถุงไปใส่ ใส่ให้เวนนะ
ว่าลูกไผ่เจ้านักจอย ลูกไผ่เจ้ามันยังมะขามหวาน เขาเอาในออกเบิดเรียบร้อยทงละเศร้าหรือเท่าไหร่มันขาย
อืม เออ
เศร้าหรือเศร้าหา
ก็เจ็บหัว
เช้า เช้า
ก็เจ็บหัวมาเจอ
เช้าก็มีเช้าหาก็มีนะ
เออจังหวะมันโอ้เขาเอาในออกโอ้แซ่
เจ็บหัว
อืม
บแซ่บเดี๋ยวมันยำกินบ่อยๆบ่
เขาจะซื้อมาเลยนะแต่งซื้อมาให้
อืม
มะขามมึงไม่ได้นะ
อืม มีเขาออก
เขาออกมาแล้วเออบอกกระบุกกระแสวมีแหละ
อืมอืม อืมอืมอืม
เอาไปก่อนนะจอยมาเจ็บหัวมัน
โอ้ยสิแล้วแล้วว่าพื้นก่อน บ้า
ว่าพืชกำลังเมื่อย
เช้าว่าพื้นแล้วเพนสิเจ็บหัว
บ่ได้เมาเขาก็เขา
เอาไปเอิ้นมายังแหละนั่นน่ะ
เขาก็กินข้าวว่านเขาก็ไม่ได้กินข้าวนะ
อืม
เอาโค้งปากเอาโค้งปาก
โอ้จัง
ไอ้ฮะ
ฮะ
ไอ้ใช่
เห็นยัง
นัดใช้หกดอกเนี่ยใช้หกดอก
เนี่ยยังแต่หกดอก
นี่นี่แง่นั่นนี่
โอ้
เก็บทางต้นน่ะ
หก
อืม